สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเจอกันกับพี่เดือนนะคะ รอบเช้าเลยนะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้นะคะเจอกันนะคะอีกรอบนึงนะจ๊ะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้พี่เดือนก็มีรถดีๆรถสวยๆสภาพดีๆรถพร้อมใช้งานเลยนะคะตอนนี้เนาะราคาเบาๆซอฟต์ๆนะคะ มานำเสนอลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพี่เดือนด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะค่ะวันนี้พี่เดือนที่มีมานำเสนอนะคะ จะเป็น Isuzu D-Max นะคะตัวนี้ปี 2005 นะคะ รุ่นแรกๆเลยนะคะตัวนี้เนาะประหยัดนะคะตัวนี้เครื่อง 2.5 นะคะ ปี 2005 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Spark EX นะคะ Spark EX นะคะ ราคาพิเศษนะคะสำหรับไลฟ์สดของพี่เดือนเลยนะคะ ยังไม่มีราคาที่ไหนเลยนะมีเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะคันนี้ราคาแค่ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรถที่แบบว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ มีหลังคา มีตู้พร้อมเลยนะคะ ตรงนี้เนาะใครมองหารถที่จะใช้งานเนาะเอาไปขับวิ่งร่วม หรือเอาไปวิ่งรับจ้าง หรือเอาไปวิ่งใช้ในกิจการนะคะ พี่เดือนขอแนะนำคันนี้เลยราคาเบาๆ ราคาสบายๆคันนี้ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ จะจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะออกรถก็ขอดูเครดิตลูกค้าเป็นหลักนะคะ ของเราเริ่มต้นที่ no down นะคะ เครดิตดีๆ เริ่มต้นที่ no down นะคะ ราคา 179,000 บาท เอกสารที่จะใช้จะมีทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชน ใบรับรองเงินเดือน หรือเป็นสลิปเงินเดือน และสมุดบัญชีธนาคารแค่นี้เองนะคะ และสามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะทำอาชีพอะไรทำงานอะไรรายได้เท่าไหร่ โทรเข้ามากิ้งกังเข้ามาหาพี่เดือนนะคะ ที่เบอร์ 083 222 2203 นะคะ ตัวนี้เนาะโทรมาคุยก่อน โทรมาปรึกษาก่อน โทรมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่ว่ากัน ลูกค้าอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดซื้อได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เนาะซื้อได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดหรือปริมณฑลนะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆไม่สามารถมาดูรถได้นะคะ พี่เดือนก็จะมีส่งเอกสารเซ็นให้ที่บ้านนะที่ต่างจังหวัดนะคะ ตรงนี้เซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะไฟแนนซ์จะวิ่งไปเซ็นให้นะคะ ตรงนี้นะถ้าเรื่องผ่านพี่เดือนขับไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะรถทุกคันนะคะที่กฤษฎากู๊ดค่ะเป็นเงื่อนไขนี้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลที่ไม่ไกลมากนะพี่เดือนสามารถขับรถไปให้ดูนะชอบคันไหนนะขับไปให้ดูที่บ้านพร้อมกับพาไฟแนนซ์ไปเซ็นให้เลยนะคะเซ็นเอกสารเสร็จเครดิตดีสามารถรับรถได้เลยนะคะตอนนี้เนาะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์เสร็จไฟแนนซ์เซ็นให้ที่บ้านเสร็จนะคะตอนนี้เนาะขับไปส่งให้ที่บ้านนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้เนาะฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับวันนี้นะพี่เดือนที่จะมานำเสนอนะคะเป็น Isuzu D-Max ปี 2005 เครื่อง 2.5 นะคะ ตัว EX นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพี่เดือนพาดูรอบๆคันก่อนนะคะเดี๋ยวดูรายละเอียดเขานะคะ D-Max นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมแรกเลยนะคะ ของรุ่น D-Max นะคะ นี่เลยนะตัวนี้จะเป็นโฉมที่ต่อจาก Dragon Eye เนาะพอจบจาก Dragon Eye มาก็จะเป็น D-Max รุ่นนี้เลยนะคะตัวนี้แต่ตัวนี้ได้ตัวใหม่นะเป็นตัวสุดท้ายของก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะคะรู้สึกจะเป็นปี 0506 นะคะตัวนี้เนาะที่มันจะเปลี่ยนโฉมนะคะกระจังหน้าสีดำนะคะตัวนี้นะหน้าตาเขาก็เดิมๆอยู่แล้วนะคะตัวนี้เนาะทุกอย่างเดิมหมดนะคะตัวนี้นะสีก็สีเทานกพิราบนะคะตัวนี้นะสีสวยไฟเนี่ยเป็นไฟเดิมเลยนะไฟเดิมจากห้างจากศูนย์มาเนาะจะมันรถแบบปี 2005 เนาะประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะคะตอนนี้นะ10 กว่าปีสภาพนี้ถือว่าเยี่ยมมากถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะตรงนี้นะไฟก็จะเหลืองนิดนึงแต่ตัวพวกนี้สามารถขัดได้แต่ตัวเนี้ยที่เราไม่เปลี่ยนเพราะอะไรไฟมันยังสภาพดีอยู่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะตัวเนี้ยของเดิมจากศูนย์ดีที่สุดนะคะทางเต็นท์ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้เนาะแต่ถ้าไปเปลี่ยนมาไฟมันจะขาวเวอร์มันจะดูไม่สวยนะคะมาที่ล้อยางกันบ้างนะคะ ยางนะคะตัวนี้เป็นกระทะล้อนะคะตัวนี้นะยางของมิชลินนะคะตัวนี้เนาะยางใหม่เลยยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะตัวนี้เนาะรถสไตล์บรรทุกหรืออะไรเงี้ยต้องใช้ยางประมาณนี้เนาะยางอย่างดียางเส้นใหญ่เลยนะคะตัวนี้เนาะ ยางใหม่วิ่งได้กันอีกยาวๆเลยนะคะตัวนี้เนาะมือจับมาที่มือจับเป็นสีดำเนาะติดกับตัวรถนะตัดกับตัวรถสีบอลฟ้านะคะตัวนี้เนาะสีเทานกพิราบนะคะแล้วแต่จะเรียกเนาะตรงนี้มาที่ตู้กันบ้างนะคะ เป็นตู้อลูมิเนียมนะคะอย่างดีเลยนะคะตัวนี้นะเขาทำมาอย่างดีนะคะแถบตรงนี้คือแถบเป็นแถบสะท้อนแสงนะเวลามีรถขับตามมาหรือรถวิ่งมาด้านข้างด้านหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นแสงสะท้อนมันจะทำให้เราเห็นว่าข้างหน้ามีรถนะข้างหลังมีรถนะนะคะตรงนี้เนาะไฟส่องมามันก็จะเห็นเนาะ ค่ะเขาเรียกเป็นไฟทับทิมนะคะตรงนี้เนาะมีแถบ ใส่เป็นแถบสีไว้นะคะตัวนี้เพื่อสะดวกในการแบบว่ามองนะคะมองแบบว่าเห็นในที่แบบมืดๆเพราะว่ารถส่งของรถขนสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะส่วนมากรถพวกนี้ก็คือวิ่งกลางคืนอยู่แล้วนะคะอ่ะเนี่ยค่ะมาเดี๋ยวพี่เดือนจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะตรงนี้เห็นไหมคะมีล็อกไว้2ล็อกเลยนะคะตรงนี้เห็นไหม นี่เลยค่ะอ่ะมาดูด้านในกันบ้างนะคะสามารถ บรรทุกของได้เยอะนะคะตรงนี้เนาะ นะ เห็นไหมคะรถสวยเลยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวไปเดินเปิดให้ นี่เลยค่ะ liner ยังแบบ ยังกิฟอยู่ liner ก็ของเดิมเขาเลยนะคะตัวนี้นะออกจากห้างจากศูนย์มาเลยนะคะ รถสวยเลยนะสภาพดีมากๆเลยนะคะตรงนี้เนาะใครที่มองหารถใช้งานอยู่รถจะไปวิ่งร่วมในธุรกิจวิ่งร่วมธุรกิจส่วนตัวหรือไปวิ่งร่วมกับบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพี่เดือนบอกได้เลยว่าคันนี้เหมาะมากนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะราคาไม่แพงราคา179,000 บาทเท่านั้นเองนะถูกมากถ้าจัดไฟแนนซ์พี่เดือนจัดให้36 งวดไปเลย36 งวดแค่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะผ่อน36 งวดเนี่ยค่างวดอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง พี่บุญบอกตรงนะรถพวกนี้สามารถทำมาหากินได้ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นอีกนะคะตัวนี้เนาะมอเตอร์ไซค์บางรุ่นผ่อนแพงกว่านี้นะคะมอเตอร์ไซค์มีแต่ขับอันตรายด้วยนะคะตัวนี้เนาะขับไปก็อันตรายแต่รถพวกนี้ขับไปไม่อันตรายนะคะขับไปได้เงินได้ทองนะคะทำมาหากินได้เลยนะคะสำหรับรถพวกนี้นะคะ พี่เดือนแจ้งก่อนว่าถ้าใครที่เริ่มต้นธุรกิจหรือแบบว่าเพิ่งเริ่มหรืออะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยพี่เดือนแนะนำเป็นรุ่นแบบนี้เลยนะราคามันไม่แพงราคาย่อมเยามากราคาถูกมากๆเลยนะคะตรงนี้เนาะ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าจัดกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ สามารถจัดได้เลยนะคะรายได้ขั้นต่ำก็คือ2เท่าของค่างวดเนาะ ถ้ารายได้ขั้นต่ำ2เท่าของค่างวดถ้าตัวนี้ก็จะประมาณค่างวด 3,000 พี่ถ้าจะบอกว่า 6,000 มันก็จะถูกไปเนาะเอาเริ่มต้นสักประมาณ 8,000 แล้วกันเนาะ 8,000 สามารถซื้อคันนี้ได้เลยนะรายได้ขั้นต่ำคือ 8,000 สามารถซื้อคันนี้ได้เลยนะพี่เดือนบอกก่อนว่า ใครพลาดแล้วพลาดเลยคันนี้เพิ่งเข้ามานะเข้ามาพี่เดือนก็คว้ามาก่อนเลยมาขอไลฟ์สดก่อนเลยนะใครช้าอดนะคะใครสนใจคันนี้นะโทรหาพี่เดือน 083-222-2203 นะคะพี่เดือนยินดีบริการยินดีให้คำปรึกษานะคะโทรเข้ามาอยากได้ด่วนๆก็รีบนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะช้าอดเดี๋ยวพี่เดือนพาไปดูด้านในกันค่ะ เดี๋ยวมาที่ด้านในกันบ้างนะคะตรงนี้เนาะในห้องโดยสารนะคะเห็นไหมคะตัวนี้ นั่งสบายเลยนะคะตัวนี้เนาะ นั่งสบายนะคะตัวนี้เป็นตัว EX นะคะ Isuzu นะคะ D-Max ปี 2005 นะคะเครื่อง 2.5 นะคะตัวนี้ นะตัว EX นะคะเห็นไหมเนี่ยวิทยุนะ CD นะคะตรงนี้นะคะ นะแอร์ครบทุกอย่างอุปกรณ์ในรถครบหมดนะคะตัวนี้เนาะ เนี่ยค่ะรถรุ่นแรกๆรุ่นเก่าๆหน่อยนะเบาะอย่างที่พี่เดือนไลฟ์เป็นหลายๆรอบนะเบาะมันจะเป็นเบาะเดียวกันเห็นไหมคะนี่มันก็สบายอีกอย่างหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะเห็นไหมเวลาเราปรับเลื่อนมันก็จะเลื่อนด้วยกันมันไม่เหมือนรุ่นใหม่นะที่มันแยกกันระหว่างคนขับกับคนนั่งเนาะพี่เดือนจะสาธิตให้ดูประจำแหละเรื่องนี้เนี่ยค่ะมีให้ดูแล้วเนี่ยว่าเนี่ยค่ะมันจะไปด้วยกันอ่ะคนนั่งไม่ถนัดขยับขึ้นอ่ะคนนั่งก็ต้องขยับตามนะคะเพราะว่าเบาะมันเป็นตัวเดียวกันเนาะแต่เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนั่งนิ่มสบายเลยนะคะตรงนี้ไม่ต้องกลัวเห็นไหมคะปรับได้ปกติเลยค่ะขาสั้นขายาวก็ปรับให้ได้ตามองศาของตัวเองเลยนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เดินเปิดเก๊ะให้ดูเนี่ยค่ะเห็นไหมมีเก๊ะใส่ของเก๊ะใส่ของใส่สัมภาระนะคะใส่ได้หมดเลยนะคะตรงนี้เนาะ ค่ะตัวนี้เป็นรถรุ่นเก่าอยู่จะ5เกียร์นะคะตรงนี้เนาะ ในรถก็สะอาดสะอ้านนะคะตรงนี้เนาะบังดงบังแดดยังครบยังอยู่ครบเนาะใหม่มากเลยนะบังแดดเห็นไหมคะบังแดดเขาจะงอ slope ตามโค้งตรงนี้เลยนะคะปกติมันจะถึงแค่ตรงนี้แต่ตรงนี้เขาทำโค้งมาจนถึงนี้เลยนะคะตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะอุปกรณ์ในรถทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่มองหารถอยู่นะคะตรงนี้พี่เดือนต้องขอแนะนำเลยคันนี้แหละนะคะราคาเบามากนะผ่อน 3,000 3 ปีเองนะคะตรงนี้นะ 3,000 กว่าบาทแค่3 ปีนะคะตรงนี้เนาะใครช้าอดนะไม่ได้มีมาบ่อยๆปกติเนี่ยถ้ารถราคาประมาณเนี้ยที่เต็นท์จะไม่ได้ซื้อเข้านะราคาประมาณนี้แล้วปีประมาณนี้เนาะเพราะว่าที่เต็นท์จะเอาเข้าปี 2010 ขึ้นนะคะอันนี้พี่เดือนแจ้งก่อนแล้วเขาก็จะถามว่าเอ้ยทำไมคันนี้ถึงมีเข้ามาคันนี้เขาเอามา turn เนาะ turn รีโวไปนะเป็นตู้บรรทุกอย่างนี้แหละแต่พอดีกิจการเขาใหญ่โตรุ่งเรืองแล้วเนาะก็อยากเปลี่ยนรถบ้างอยากได้ตัวที่ใหม่ขึ้นเนาะก็เลยเอามาเปลี่ยนมาแลกกันแค่นั้นเองนะคะแต่เจ้าของเก่าเขาก็กระซิบมานิดนึงว่ารถผมใหม่มากสภาพดีมากๆนะคะเขาบอกว่าใช้แบบว่าทำให้ผมรวยแล้วเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะตรงนี้เนาะบอกได้เลยเขากระซิบมาจริงนะตรงนี้เพราะเดินก็ไปนั่งคุยพี่เดินก็ไปนั่งคุยกับเขาเจ้าของเขานะคะเขาบอกว่าแต่ผมก็เสียดายนะแต่ผมก็จะเอาคันที่ใหม่ขึ้นเพราะว่าคันนี้มันทำให้ผมรวยแล้วเอามาให้คนอื่นอ่ะเผื่อได้รวยตามกันไปบ้างนะอ่ะเดี๋ยวพี่เดินพาไปดูด้านหน้ารถบ้างนะคะ อ้าวนะคะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่เดินเปิดอีกรอบ นะคะ สายจะแข็งนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะใช้แรงดึงเยอะนิดนึงตะกี้พี่เดินดึงเบาๆเลยไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะดูที่เครื่องกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ Isuzu นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง iTech นะคะ 2.5 DDI นะคะตัวนี้นะ 2.5 DDI นะคะเครื่องรุ่นนี้ประหยัดนะคะตัวนี้ประหยัดแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็น เครื่อง 2.5 นะคะมีเทอร์โบนะคะ นะคะตรงนี้เนาะมีฝาครอบเครื่องทุกอย่างครบนะคะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะคะไม่นานนะคะเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะคะตรงนี้ นะคะนะเดิมๆหน้าเดิมนะคานหน้าเดิมทุกอย่างนะเพจยังอยู่ครบนะคะตรงนี้เนาะ เครื่องแห้งนะคะเครื่องไม่มีซึมเลยไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะคะรถตั้งกี่ปีเนี่ยตั้ง10 กว่าปีแล้วนะคะตรงนี้เนาะได้สภาพเนี้ยถือว่ากิฟมากนะคะสภาพแบบดีมากๆเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะตรงนี้เนาะใครช้าพี่เดือนบอกได้คำเดียวว่าช้าอดนะคะเสียดายนะคะตัวนี้ช้าอดแน่นอนนะคะตรงนี้ นี่ค่ะเดี๋ยว นี่นะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะเป็น Isuzu นะคะ D-Max นะคะตัวนี้ปี 2005 เครื่อง 2.5 นะคะตัว EX นะคะราคาแค่ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่างวดนะ ตัวนี้ถ้าฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดตกอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 36 งวดหรือ 48 ก็ได้ แต่พี่เดือนให้แค่ 36 พอนะ 36 ก็แค่ 3,000 กว่าบาทเอง อย่างที่พี่เดือนแจ้งไปว่าผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นเลยนะคะ ตรงนี้เนาะใครสนใจคันนี้โทรหาพี่เดือน 0832222203 นะโทรปรึกษาเรื่องเอกสาร โทรปรึกษาเรื่องรายละเอียดรถนะพี่รถในเต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ของเรามีตั้ง 600 กว่าคันนะคะ สามารถเลือกได้ หรือถ้าใครชอบราคาเบาๆ สภาพดีๆ ก็ขอแนะนำคันนี้เลยนะ เอกสารที่พี่เดือนแจ้งไปตั้งแต่ต้นมีทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน ใบรับรองเงินเดือน หรือเป็นสลิปเงินเดือนนะคะนี่คือเอกสารหลักเลยที่ไฟแนนซ์เขาเรียกเก็บเนาะในกรณีเป็นพนักงานนะคะ แต่ถ้าในกรณีเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็จะมีใบจดทะเบียนบริษัท ใบจดทะเบียนหจกนะคะ หรือใบทะเบียนพาณิชย์นะคะ ตรงนี้เนาะหรือในกรณีเป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย หรือขายของตามตลาดนัดนะคะ ตรงนี้เนาะเอกสารก็หลักๆ เลยทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน แล้วก็ statement นะคะ แค่นี้เองนะคะ ใครสนใจใครอยากได้รถ ใครอยากมีรถเป็นเจ้าของรถนะคะ อยากมีไปร่วมกิจการไปทำให้ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นนะ ก็นะคะฝากไว้กับคันนี้นะ Isuzu D-Max นะคะ 2.5 นะคะ ราคาแค่ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะ โทรหาพี่เดือนฝากเบอร์อีกรอบ 0832222203 นะคะ รบกวนใครสนใจโทรเข้ามานะคะสำหรับวันนี้พี่เดือนขอขอบคุณมาก ๆ ที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์สำหรับวันนี้พี่เดือนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
3 2 1